สวัสด guru. ีทุกคนวันนี้กลับมาพูกับ่องน้องหลุนสาวล่วเส้นเก่าเ้นเคยเนาะอ่าเมื่อ Le> น uh ี้น้องหุนได้ไปซื้อตำข้าวเปียกมากินเนาะทุกคนก็คือน้องรุดไปหาน้องไผ่เนาะน้องไผ่เราไปซักยาผ่าน้องผพนเค้กไปซักยาอยู่หงหมอเนาะทุกคนเพราะว่าซักยาวัคซีนโควิดเนาะเพราะว่าเราเอากะได้ไปผู้เดียวเนาะนหานน้องเพนทีกกับน้องไผ่กันอย่างอยู่หงหมอแล้วเราก็ต้องได้กินคนเดียวนี่กินตำข้าวเปียกเนาะทุกคน น้องลุนพาไปซื้อมาอันนี้ก็ประมาณ15,000กีบนะทุกคน15,000กีบเงินไทยก็จะทึกประมาณ10,000 20บาทประมาณ50บาทนี่มประมาณ50บาทนี่แลหละทุกคนเขายากเฮงเนาะทุกคนเบื่นซื้อแล้วมาเขาเสียดายเงินเนาะตัวเองอยากเฮงกันเลย <laughs> ลองไปซื้อไปซื้อมากินเนาะ ร้อนถึงสีนกอกเออมะตาวบะเบ,บิ่งว่าเฮาสิกินหมดบ่เนาะห้าพันสิบลงหลุดยากแน่เงาทุกคนมาซื้อมาครับจะเสียากกดายเงินแบ่งไว้ให้ร้านจีไนไง แบ่งไว้ให้หลานกินนะทุงน,นี่มาบึงเขาสะกินหมดบะมาดูกันใกล้ๆค่ะบ่งหน้าตา่าง <c oughs> เดี๋ยวงราถ่ายกล้องหลังทุกคนหน้าตามันสิประมาณ <c oughs> กล้องนั่งรุนมันหมัวน,นะทุกคนนี่เดี๋ยวเทามากินกันเลยนั่งคอนมากินกันเลย คนวันนี้ต้องรุนไปอันนั้นเนาะไปแปลงโทรศัพท์มาก็เลยซื้อมาน้องรุนไปซื้อแล้วกันไปเบื้องอันไปแปลงโทรศัพท์แดก็คือโทรศัพท์ของหนท่านอ่าอันนั้นทุกคนพื้นที่มันเต็มนะทุกคน พื้นที่มันเต็มแล้วทีนี้นักหนุไพาไปซื้ออันแหม่มนะทุกคนมาใส่ไปซื้อแม่มมาใส่ละอันน้ักหนถ่ายคลิปมันบุคคาแม่มแบบนี้นะเพื่อนว่าถ้าเวลาถ่ายคลิปนี่มันซิบบุคคาแม่มเพื่อนว่าสิน้องหนูก็ต้องได้เสียงหนุ่มไปฟรีๆน้องซื้อเถอะเลยซื้อซื้อแปดกิ๊กนะทุกคนซื้อแม่มแปดกิกเวลามาถ่ายอัน ถ่ายคลิปวิดีโอลามันอันมันว่าอันเพื่อนว่าหันมันหันบอกเขาเครื่องภาาทันทันถ่ายวิดีโอนี่มันสีบอกเขาเครื่องเออมันสีบบอกเขาแหม่มมันที่เขาเครื่องลาเอสตจังตดมันกับได้เนาะทุกคนถ่ายวันนี้เอามาถ่ายคลิปลงยูทูบนี่ก็ทีได้อันถ่ายกันบ้ได้ถ่ายหลายเนาะทุกคนเพราะว่ามันนั่นเนาะมันถ่ายโบได้น่ะมันถ่ายโบได้ คนว่ามันถายมาได้ว่าสั่นอันมันมันเข้าอันเครื่องน้องหลุนก็ได้จำเป็นแล้วเคนว่ามีไปซื้อไม่ไหมเท่านั้นแหละฮากาเฮากายองแล้ะทุกคนก็ซื้อไม่ไหมเนี่ยขันเอาคลิปลงได้เน่นะคะน้องหลุนก็สิเอาลงเสาแหลงเสาแหลงนะทุกคนมันค่อยผ่านช่โมงไวอันนี้มันเอาลงบบได้นะทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยนะเนาะมันเอาลงบบได้ กินนํากันเด้อ FC เด้อแซ่บ ຄັ້ງນີນລມຈເຕາແ เป็ดน,น้าทุนมักลเลน คนที่มากบ้างเล่นเนาะทุกคน 哎，对对对。 ไม่ไ้องคุณไปแทนคิวมาเนาะเดิคิวต่างใช่ไหมล่ะ าเขียแดงทุกคนความเผ็ดเผ็ดเต็วัดแซ่บนะทุกคนแซ่บยอมพาไปทานี้นะ มอยากแครสิอน้องอยากแครดเลยโดยเดย้อันนี้อาจจมใหลารนะนี่แซบ่บคนบึ้งมือแซบ่บ น้องรุ่นกับบุ้งหัวอันซีได้เห็ดคลิปอีกแั้วนะทุกคนว่าอันพื้นที่มันมักเต็มนะทุกคนพื้นที่มันมักเต็มนะน้องรุ่นทุกคนว้าวปึ๊บมันก็ตัดปั๊บเลยเนาะน้องรุ่นได้ไปลบกันลบเฟซเนาะทุกคนรัชจะงอยให้อันน้องรุ่นอัพคลิปลงยูทูบคอยซีลดกลับมาแล้ววอลปึ๊บก็ตัดปั๊บจนบู้งในเซียดนาะทุกคนเดี๋ยวนี้แบบว่าพื้นที่เนี่ยมันเป็นอย่างน้องบู้ ตอนหันพื้นที่หันไล่หลายค่ะล้องหลุดมาเหตุยูทูบนี่นะพื้นที่จะเจ็บน้อยน้อยลงน้อยลงบันนี้เต็มตลอดพื้นที่นะบางคือหันต้องลุอัดคลิปหันอันบางคลิปกันอย่างบจบซ้ำเบิดก่อนเออพื้นที่หันมันเต็มก่อนเบิดก่อนนู่นได้ไปอันลบอันติกตอกทิกตอกกับเบลลินแล้วเนาะติกตอ,อกกับเบลลินละไว้พื้นที่อันนั้นพูดเลยคอยเสียนะั้นค่อยีิโลดมาเป็นอย่างมันคือบวกร่านแหม่มนะทุกคนต้องลุนไปซื้อแหม่มมาใส่มันบวกข้าแหม่มพื้นที่นี่นะ ยอมได้เสียเงินละมันพวกเขาแม่มนมันเขาเครืองโอเคทุกคนเดียวอยายจิตตติโอเคคลิปนี้เฮาก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปของนองลุนเดอร์สำหรับคลิปนี้นองลุนกันสซีเได้ขอตัวลาไปก่อนบา,บายยเจอกันคลิปหน้าเดอ้อ